ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ชบา เข้ามาในบ้านรอนะคะ รอแต่งรอรอจะไปทำวัคซีนเข็มสามแล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะโตเลยนะคะชบา แต่วันนี้จะไปทำวัคซีนเข็มสามนะคะ ที่โรงพยาบาลสัตว์ที่ในเมืองนะคะ ก็นั่งรถโดยสารไปก็ไปกลับก็ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลได้นะคะ ก็นั่งโดยสารไปนะคะ แดดร้อนมากนะคะ คือวันนี้แดดออกแล้ว อุตส่าห์จะไปแต่เช้าเนี่ยแหละค่ะ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่เมตตาชบาให้ได้ไปทำวัคซีนเข็มสามให้ครบสามเข็มแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ อันนี้ก็มา ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทำคุณหมอก็เดี๋ยวก็เอาไป ฉีดวัคซีนเสร็จก็ จะได้กลับบ้านกันนะคะ นั่งโดยสารกลับดู เขาร้อนนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ นกก็ยิ่งกลัวว่าเขาจะเป็น heat stroke heat stroke นะคะ มัน สามารถเป็นได้นะคะ เพราะกระเป๋าอวกาศเนี่ย เวลาที่มันอากาศร้อนมันก็จะอบอ้าวอยู่ข้างใน นี่มาถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> มาถึงบ้านแล้วเขาก็แบบเขาก็เพลียเหมือนกันนะคะ นอนเลยนะคะ มาถึงบ้านเขาก็มา เนี่ยค่ะ นอนเลยเขาก็คงจะเมื่อยจะเพลียจะร้อนนะคะ สารพัดเพราะว่า ก่อนที่จะถึงตลาดเนี่ยนุกก็เอานุกขี่มอเตอร์ไซค์ไปไว้ที่ตลาดแล้วก็นั่งสองแถวไปนะคะ ก็ขี่ไปกับเขาเนี่ยแหละค่ะ คือแดดมันร้อนนะคะ เขาก็ต้องร้อนร้อนเป็นธรรมดานะคะ เด็กๆหน้าร้อนเด็กๆเขาก็จะร้อนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่มีตัวเขามีขนนะคะ พวกน้องแมวน้องหมาเนี่ยนะคะ ก็จะร้อนกว่ากว่าเรานะคะ เนี่ยค่ะ พากันพักผ่อนอยู่ในกรงนะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะ ปล่อยแล้วพากันวิ่งเตลิดไปไกลนี่จับไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยนุกก็เลยทำคลิปให้ชมนะคะ ว่าน้องไปน้องทั้งสี่เนี่ยได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้ทำวัคซีน ได้ทำหมันแม่เขานะคะ แล้วลูกๆทั้งสี่เนี่ยนะคะ ก็ได้ทำวัคซีนครบทั้งสามเข็มแล้วนะคะ ลูกๆของแม่เฟื่องนะคะ แม่เขาชื่อเฟื่องฟ้านะคะแม่เฟื่องทำวัคซีนครบสามเข็ม แล้วก็ได้ทำหมันเรียบร้อยนะคะ แล้ว เด็กๆตอนนี้ก็ มีความสมบูรณ์ คิดว่าอีกสัก ช่วงกลางๆเดือน ก็น่าจะได้ ทำหมันไว้ให้เขานะคะ ช่วงที่นุกปิดเทอมนี่นุกก็มีเวลากับเด็กๆนะคะ ให้เขาได้ทำหมันกันนะคะ จะไม่ต้องออกลูกออกหลานนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาครอบครัวแม่เฟื่องนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่ด้วยนะคะ นุกต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ